พระ เดี๋ยววันนี้จะหาตามชายฝั่งนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนว่าบริเวณแถวนี้เป็นยังไงบ้าง ก็จะประมาณนี้ครับ เอานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเริ่มพาเพื่อนๆเดินหาสมบัติแล้วนะ
เหมือนทองเหลือง
ไม้แขวนเสื้อหรือเปล่านะ อ๋อเหล็กยิงปลา โอ้ เหมือนฝนจะมาเลยครับ ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วเนี่ย อะไรอยู่เนี่ย เหมือน อ๋ออลูมิเนียมเหรอ ทางออก ป่าชายเลนเราก็จะหาไปเรื่อยๆของเรา ตรงนั้นคือต้นมะพร้าวหรือเปล่าคล้ายๆเหมือนมะพร้าวเลยอะต้นนั้นนะแต่ไม่รู้ต้นอะไรใครรู้คอมเมนต์หน่อยมันจะเหมือนต้นมะพร้าวนะแต่มันไม่ใช่ต้นมะพร้าวมันคือต้นอะไรครับใครรู้คอมเมนต์หน่อย แล้วก็ต้นอะไรเนี่ยป่าชายเลนที่ว่ารากมันสามารถเลื้อยจากพื้นดินขึ้นมาได้มันคืออะไร อุ้ย นี่ครับร้องอยู่แถวนี้ เอาออกก่อน อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ คิดไปเองหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อตรงนี้ครับ หายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วครับไม่รู้หายไปไหน ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้อะไรอ่ะ ผมไม่กล้าแกะนะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้แบบนี้ดีกว่า ผมจะลองแกะให้เพื่อนๆดูนะค่อยๆค่อยๆแกะนะ กลัวของเสียหายมากเลย อ๋อพระ เป็นพระธรรมดาเนี่ยพระองค์เล็กๆไม่กี่บาทหรอกมั้ง พระทองเหลือง เหมือนเป็นทองเหลืองแต่ว่าอยู่ใต้ดินนะ อ๋อ พระอะไรอ่ะ พระอะไรเนี่ย ใครรู้จักช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับนี่คือพระอะไร ผมไม่รู้จักเลยครับ เก็บไว้ก่อน ฝนจะมาด้วย วันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ